รอซีเนตพอดแคสต์ รอฟัง รอดู วุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดูวุฒิสภา สำหรับใน อี พี นี้ ทางรายการขอนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับ ร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่พศที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว จากเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งจัดทำโดยสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
เราไปเริ่มจากความเป็นมาและข้อมูลเบื้องต้นของร่างพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่ พศ เสนอโดยนายกรวีปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย กับคณะต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เป็นพิเศษ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบให้นำร่างพระราชบัญญัติทำนองเดียวกัน และเกี่ยวเนื่องกันอีกจำนวน สิบสอง ฉบับขึ้นมาพิจารณารวมกันไป ซึ่งที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาและลงมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว และตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่งเพื่อพิจารณา โดยถือเอาร่างพระราชบัญญัติของนายกรวีปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย เป็นหลักในการพิจารณา และเมื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้ว จึงได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ต่อมาในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ สามสิบสี่ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมได้พิจารณาในวาระที่ สอง แล้วลงมติในวาระที่ สาม เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ และให้เสนอต่อวุฒิสภาเพื่อพิจารณาต่อไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
สำหรับสรุปวัตถุประสงค์และเหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัตินี้ สืบเนื่องจากพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด ได้บังคับใช้เป็นเวลานานแล้ว ประกอบกับคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้กำหนดหลักการเกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบ และอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งแตกต่างไปจากที่กฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาได้กำหนดไว้
ดังนั้นจึงเห็นควรที่จะแก้ไของค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งองค์ประกอบของคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา เศรษฐกิจ และสังคมในปัจจุบัน จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้
สรุปสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว หนึ่ง กำหนดให้ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ เรื่องการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง กำหนดให้มีคณะกรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาคณะหนึ่ง เรียกว่าคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เรียกโดยย่อว่า กขศ ประกอบด้วย
หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการ สอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นรองประธานกรรมการ สาม กรรมการโดยตำแหน่งจำนวน เก้า คน ได้แก่ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เลขาธิการกพ เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเลขาธิการคุรุสภา
สี่ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน เก้า คน ซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งจากบุคคลที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์สูงทางด้านการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านกฎหมาย ด้านการบริหารการจัดการภาครัฐ ด้านการบริหารองค์กร ด้านการศึกษาพิเศษ ด้านการบริหารธุรกิจหรือด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านการผลิตและพัฒนาครู และด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือด้านการบริหารจัดการความรู้ หรือด้านการวิจัยและประเมินผล ด้านละหนึ่งคน
ห้า กรรมการผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งมาจากการเลือกตั้งจำนวน สิบสอง คน ประกอบด้วย ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ฝ่ายละหนึ่งคน
ผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษา หรือผู้บริหารสถานศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่น ในหน่วยงานการศึกษาตามที่ กคศกำหนด ซึ่งสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ฝ่ายละหนึ่งคน ผู้แทนข้าราชการครูจำนวน หก คน ซึ่งเลือกจากข้าราชการครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจำนวน สาม คน ข้าราชการครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน
และข้าราชการครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจำนวนหนึ่งคน ผู้แทนข้าราชการครูสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมจำนวนหนึ่งคน และผู้แทนบุคลากรทางการศึกษาอื่น สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ฝ่ายละหนึ่งคน
โดยให้เลขาธิการกขศเป็นกรรมการและเลขานุการ และข้าราชการในสำนักงานกขศซึ่งเลขาธิการกขศแต่งตั้งจำนวนไม่เกินสองคน เป็นผู้ช่วยเลขานุการ
สรุปประเด็นสำคัญที่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง เห็นด้วยกับการแก้ไของค์ประกอบของคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีลักษณะเป็นคณะกรรมการไตรภาคี ที่ประกอบด้วยกรรมการโดยตำแหน่ง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้แทนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้โครงสร้างของคณะกรรมการมีความหลากหลาย และสะท้อนมิติความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเห็นสมควรยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ ซึ่งมีผลจำกัดสัดส่วนผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการดำรงตำแหน่งกรรมการดังกล่าว เพื่อให้องค์ประกอบของคณะกรรมการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล และหลักการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
สอง มีข้อสังเกตเกี่ยวกับความในร่างมาตรา เจ็ด วรรคสาม ที่กำหนดให้กรณีที่จะแต่งตั้งข้าราชการพลเรือน หรือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใด ให้เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้นั้นต้องดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง หรือมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในทางปฏิบัติ และอาจเป็นอุปสรรคต่อการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทางการศึกษาในระดับต่างๆ จึงเสนอให้ตัดข้อความดังกล่าวออกทั้งวรรค
สาม มีข้อสังเกตเกี่ยวกับองค์ประกอบของกรรมการผู้แทนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งยังไม่ครอบคลุมกลุ่มบุคลากรทุกสังกัด โดยเฉพาะครูในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ครูการศึกษาพิเศษ และบุคลากรทางการศึกษาในระดับจังหวัด จึงควรพิจารณาปรับสัดส่วนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม
สรุปความแตกต่างในประเด็นสำคัญของร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการกับร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่พศ ที่เสนอในขั้นรับหลักการกับร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎร ลงมติเห็นชอบแล้ว พบว่ามีความแตกต่างกัน กล่าวเฉพาะในประเด็นสำคัญดังนี้
หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว ได้ตัดร่างมาตรา สาม ที่กำหนดให้แก้ไขเพิ่มเติมบทนิยามศัพท์คำว่า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หน่วยงานการศึกษา สถานศึกษา รวมทั้งได้ตัดร่างมาตรา สี่ ที่เพิ่มบทนิยามศัพท์คำว่า บุคคลล้มละลายทุจริตออก
สอง ร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการ ได้กำหนดให้มีคณะกรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะหนึ่ง เรียกว่า คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เรียกโดยย่อว่า กคศ ประกอบด้วยประธานกรรมการและกรรมการรวมจำนวน สิบห้า คน คือ หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการ สอง กรรมการโดยตำแหน่งจำนวน แปด คน ได้แก่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เลขาธิการกพ เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเลขาธิการคุรุสภา สาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์สูงในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ด้านการศึกษา และด้านกฎหมาย ด้านละ หนึ่ง คน และ สี่ กรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งมาจากการสรรหาจำนวน สอง คน ทั้งนี้ให้เลขาธิการ กคศ เป็นกรรมการและเลขานุการ และข้าราชการในสำนักงาน กคศ ซึ่งเลขาธิการ กคศ แต่งตั้งจำนวนไม่เกิน สอง คน เป็นผู้ช่วยเลขานุการ
ในขณะที่ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว ได้แก้ไของค์ประกอบของคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ประกอบด้วยประธานกรรมการและกรรมการรวมจำนวน สามสิบสาม คน คือ หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานกรรมการ สอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองประธานกรรมการ สาม กรรมการโดยตำแหน่งจำนวน เก้า คน ได้แก่ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เลขาธิการกพ เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเลขาธิการคุรุสภา สี่ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน เก้า คน ซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งจากบุคคลที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์สูงทางด้านการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านกฎหมาย ด้านการบริหารการจัดการภาครัฐ ด้านการบริหารองค์กร ด้านการศึกษาพิเศษ ด้านการบริหารธุรกิจ หรือด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านการผลิตและพัฒนาครู และด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือด้านการบริหารจัดการความรู้ หรือด้านการวิจัยและประเมินผล ด้านละหนึ่งคน และ ห้า กรรมการผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งมาจากการเลือกตั้งจำนวน สิบสอง คน ประกอบด้วย ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ฝ่ายละหนึ่งคน ผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษา หรือผู้บริหารสถานศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่นในหน่วยงานการศึกษา ตามที่กคศกำหนด ซึ่งสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ฝ่ายละหนึ่งคน ผู้แทนข้าราชการครูจำนวน หก คน
ซึ่งเลือกจากข้าราชการครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจำนวน สาม คน ข้าราชการครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน และข้าราชการครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ผู้แทนข้าราชการครูสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมจำนวนหนึ่งคน และผู้แทนบุคลากรทางการศึกษาอื่น สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและมัธยมศึกษาฝ่ายละหนึ่งคน ทั้งนี้ให้เลขาธิการกขศเป็นกรรมการและเลขานุการ และข้าราชการในสำนักงานกขศซึ่งเลขาธิการกขศแต่งตั้งจำนวนไม่เกินสองคน เป็นผู้ช่วยเลขานุการ
สาม ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว ได้กำหนดบทเฉพาะกาล เพื่อรองรับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาวิสามัญชุดเดิม ให้ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ และคณะอนุกรรมการชุดใหม่ แต่ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับ จากเดิมที่กำหนดไว้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับ
ผลการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ สาม มติ ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ ยี่สิบสาม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่ สาม เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง สองร้อยหกสิบห้า เสียง ไม่เห็นชอบ ไม่มี งดออกเสียง หนึ่ง เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง สาม เสียง
หากท่านผู้ฟังต้องการศึกษาข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติม สามารถศึกษาค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์วุฒิสภา ในส่วนของฐานข้อมูลเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่ พศ อพที่ สามสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา ส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube รู้ช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast รอฟัง รอดูวุฒิสภา สวัสดีค่ะ